วันครบบรรพชาอุปสมบทขององค์พ่อครบ 34 ปีเต็มนะคะแล้วก็องค์พ่อได้บรรพชาเป็นสามเณรนะคะแล้วก็ต่อด้วยอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์นะคะต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านกล่าวคำอาราธนาศีลและรับศีลโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปี มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหา ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปี มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหา ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนานิทิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
รัมมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอันทิวรังอายาจัตถา สันติทะสัตตาปรชักขชาติกา เทเส ตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
ใช้ได้ครับ
เอวัมเมสุตังเอกังสมัยังภะคะวาสาวัตติยังวิหารติ เจตวันเน อนาถปิณฑิกาสา ลาเมอาทาโกวาสิโนมานุสาสังฆกามิโน หุตุ สาธโวลุลาสัพพุริสาตังไหลตังสุตังอันวาสุตันนิติวานิพพาน นาสุอันมหานันทะเถรเจ้าได้สดับรับฟังมาจากพระบุพตวัน พระอุแก้วแห่งตนผ่านแถวสัพพัญญูแล้วก็มาสำแดงแก่มหากัสสปะเถรเจ้า เมื่อเข้าป่าจุมสังขายาธรรมวันนั้นว่าพันเตกาเดมหากัสสปะเถรเจ้า อาณาวาพระปิ่นเกาโพธิญาณเมื่อยังทรมานอยู่ป่าเจตวันโปรดปันนาสัตสีหมู่ในที่อยู่ตั้งกลางสงฆ์ โดยดังผู้ข้าได้ยินมาว่าดังนี้ภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายปุญญังนามะจิวาบุญตั้งหลาย ปัณณาทิเตนะอันว่าภูมิพยากัตตาพังเปิงควันกะตังแต่และสีลังนามะจิวาสินีภูมิ พายาเปิงฮักษามือมันคุณแต่แลอันว่าพมวิหารตั้งสี่คือเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขาภูมิพยาเปิงจำเริญภาวนาแต่แลภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลาย เหนาดังลือพระตาถากล่าวว่ามือตานฮักษาศีลและภาวนานั้นจา เหียโดยมีแต่แลสัตตานามาติวาสัตตังหลายในโลกย่อมวิปโยคแก่ทวน สัตนาตังมวลที่มาบังเกิดเอากำเนิดในสงสารย่อมมีกรรมปาปันก่อมันเจียงหูความเหี่ยงไปมา ย่อมอาจาลาเฒ่าแก่และตายไปปากันหนึ่งบ่มีไผหูใดยังปีเดือนวันยังตาย ก็ว่ามีแต่องค์พระมุนีนายสัมมาสัมพุทธเจ้าและอริยสงฆ์โกฏเงาว่าอรหันตาเห็นนั่นผู้มี ภายญาจุพิจารณาหือเทียหือหูแจ้งที่เป็นแก่นสารเกลือ เมื่อสาระเขาว่าของใจเป็นนาตานเพื่อตัดมัจเจลาตามากรรมตานีอันจะไปเป็นที อัวปาทำเป็นพระไทยยายังคือเขาห่อเป็นสะเปียงต่อตังไปคงไหวหาพัดใจ ตังอาสีฮือแม่นตีกองทำอย่าหลุดอำนำมาจุกใจอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตง่ายเมื่อจักมัวตาน ก่อเงินตกแต่งดีงามปานีตามจำนาตามมาจารีกองทำนั่นเด้อปากันหนึ่งเฮือ เอาวแก้วเจ้าว่าตังนาสามเป็นที่เปิงรถลำเปิงนั่นนาวาพุทโธเมนะโถธัมโมเมนะโถสังโฆเมนะโถนังเนียเตอ ทิงากเวนุลาภิกขุตั้งหลายปุกาลาผู้ใดมีศีลห้าศีลห้าแปดศีลสิบหักษา และภาวนาภุมวิหารตั้งเสียไปจะได้ก็จะมีอานิสงส์ได้11 ประการ ดังพระทินามหาเทศนาไว้ว่าสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุญชติ นาปะปะกังสุปีนังปัสสติอามมนุสานังปิโยโหติอามนุสายังปิโยโหติ เทวาตาลขันตินัทสสะอาคิวาสิวิยยังวิยสังวาสตังวามกติ ตัววตังทิตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิยทาเตียสัมมุลาโหกาลังกโลปี พุทธาคาลิงอปติวัจันตุธัมมะโลกุปะโกหุนาติอัตถกถาอันนี้อานิสงส์ ที่จะใครว่าปุกาละผู้ใดเอาเมตตาเป็นหน้าที่เป็นจำเริญทำทุกคืนวันบอกขาดยามรับก็หากเป็นสุขเหลือหลาย ตื่นนาขึ้นนามาก็สบายจมมาจืนบอกฝันให้เหือตื่นตกใจแม่นไปทางใด ก็มีผู้หุ่มทักไก่ผุงอเปียสัตว์พยาใหญ่ปิยาแปงเตวดาเตียมมาแปง วงมาเวดาภาวะไปยาปิดและหอกดับนั่นเราบอกการเมียตายที่ใจบุญมาเป็นสมาธิ ได้เหลืออีกมาลวนไว้นางนั้นแหละมาล้วนมาของมาหลัวของมาใส่สติขอลงไหลเมื่อกระทำ สาลามาอาจารย์สมมาปัญญาบอกมาทิญาปกาลาภามาภาลาปุณณน้องมามีกันคงเป็นปีบางนาเกิดอันนี้เป็นอานิสงส์ ผาเสดแห่งเมตตากาเอกทัสสะหลวง11ข้อกล่าวเลยอัญโยพอเอาใจความนี้แลนะ ภิกขเวดูลาภิกขุตั้งหลายปุกาละยิ่งใจผู้มีพยาผาธนา ใครถึงมาสุขอันมีในมงคลและเมืองฟ้าถึงงานฝั่งการงานคือเนรปาน เมื่อมีสัทธาหันบอกเมื่อมีสัทธาหันเป็นพอเก้าเจือใส่ใน คุณแก้วเจ้าสามประการเมื่อมีสิ่งนาหาสิ่งนาแก่ตามตำนอง โสตะเมื่อสดับรับฟังคำสอนของนักปราชญ์เจ้าอย่าได้ขาตามมา ดังพระพุทธเจ้าหากเทศนา ว่ามูลแห่งศีลนั้นมีห้าประการเพื่อหิริเหือ มีความละอายต่อบาปโอตตัปปะมีใจสะดุ้งขยะเก่งกว่ายังกำหูมัว อย่ามาจ้าขานาตีอุตต่อกรรมเจงดานานาอุตต่อสัตถิมา สัมมาต่อมาไตอันหนึ่งมือมีเมตตาไปหักปียันแปงกรุณานั่นมือมีใจ หากหายมาเยงต่อสัตติได้ต่อละมันลำบากปล่อยสัตว์พ้นจากตังทุกข์งาขังมูตู คุณนานายังสัตว์ตั้งหลายน้อยใหญ่เมื่อไปแง่ใจไปจุ่มบ้านผู้ใดมีศีลหาปากันนี้เราศีลก็จะมี หลากงาเงาว่ามันนาเตียงบ่วิทย์ยังเพียนเอาไหวผู้นั่นก็จะมีศีลใสอยู่กับคุณนั่นแหละ ภิกขเวบุลาภิกขุตั้งหลายแห่งฟ้าการหนึ่งปุกาละปัว ปุกาละบ่หุลกันนะแห่งการตั้งรักษาศีลและภาวนาหันตุนตาน ก็เต่านับตันไปบ่ขาด Lana เพื่อก็บ่อาจได้ถึงสุขแท้ดี เป๋นนาดังเศรษฐีสองมาผัวเมียมีเขาว่าของ18 โกฏินับเป๋นโจทย์มังมูลมี เตาว่าได้กระทำกรรมบ่ดีเมื่อยามหนุ่มมานางผู้เป๋นเมียนั้นก็มีใจ๋ขุ่นโดยราคะตัณหา ได้กระทำกาเมสุมิจฉาจารกับจายอื่น ตนผู้เป๋นผัวนั้นก็มีใจ๋บ่จืนตางธรรม ได้โลภมาเอาหอยงานเงินนาคำกับคนนะอื่นนาตี้ก๊าขายกับคนมาอันนึ่งได้ขาดเมตตาคานุเกี่ยวน้อย เอาเลือดนกนาน้อยมาผสมยากั๋นว่าสองขาได้มรณะก็ได้เสวยวิบากกรรมมาเป๋นเปตวิสัยอยู่ป่าจ๊าบ่มีเสียพระโภชนะอาหารอันใด จากนานุ่งสบายและบริโภคได้มีลูกสองญิงไว้สืบแต่เรือนกั๋นถึงค่ำวันค่ำมาลาเตียนมาหล่อสองป้อแม่ อันนาเป๋นนาเปรตก็มาบอกหื้อลูกฮักตังสอง อันนาต๋นได้ตะลงยังกองวิบากว่าขอหื้อสองอาทิดาได้หื้อตานอุทิศฝากคุณมาหาป้อแม่ของเต๊อะ เมื่อนั้นขา ตังสองปี้น้องก็มาจกใจ๋เข้าของเป๋นตานไป จะใจ๋ก็ยังว่าบ่ได้ฮับส่วนบุญตาน ผัวมาลีสองปี้น้องก็ปากั๋นไปไหว้พระพุทธเจ้า ก็ถามยังวิบากกรรมแห่งป้อแม่เจ้าตังสอง เมื่อนั้นสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตรัสของอาทิกาจาก็เทศนาไขยังกรรมวิบากแห่งสองเศรษฐี หื้อแก่นางกุมารีตังสองว่าหื้อไปหาผู้จดของแต้มนาเขียนธรรมนิพพานสูตรมาถวายเป๋นตาน แล้วก็อุทิศบุญสารไปหาป้อแม่ก็จักเป๋นแก่นเปรตแก่เป๋นเปตวิสัยแต๊แล ผัวหน้าที่ว่าเสตุวันลุนมาหลอดนางกุมารีปี้น้องก็ได้แต่งงานหังวัตถุไตยทาน พ่อมากลับมาทำนิพพานสูตรไว้เป๋นนาตาแล้วอุทิศส่วนบุญนาสารไปหายังปิตามารดา ผัวอันนักเป๋นนาเปรตก็ลวดได้ป๊นจากเขตเป๋นเปตวิสัย ก็กลับก๋ายไปเกิดในจั๊นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ ก็มีวันนั้นแลนา เทศนาวสาเน สาธิกาธรรมเทศนา พหุโสตาปฏิภาลาติมิปะคุนิงสุ ในเมื่อแล้วธรรมเทศนานิพพานสูตรดวงประเสริฐ ผลนาประโยชน์ก็เกิดแก่บริษัทตังสี่ หลังงาของก็ได้ถึงธรรมวิเศษมีพระเปตวาโสตาสกิตากาอนาคาอรหันตา ตามมาบุญสมปานในแห่งตนอันใดคาตาที่การมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแล นิติตังขีญาอันเก่านิพพานาสุตังนิติตังขีญาเทศนา นิพพานาสูตรของบังคมสมเด็จสละเด็จแล้วตอนนี้ก่อนแล้ว
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ เรียนเชิญคุณพ่อนิติภูมิคุณแม่สุจินต์สังสาร ได้เป็นตัวแทนในการน้อมถวายกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมพร้อมเครื่องไทยทานขอเรียนเชิญค่ะ สาธุโดยมีองค์พ่อพระ kruba เจ้าหน่อแก้วฟ้านะคะเป็นองค์หลักนะคะในการตั้งกัณฑ์เทศน์ครั้งนี้ค่ะ แล้วก็เหล่าสาธุชนทุกท่านนะคะร่วมใจกันในวันนี้ขออนุโมทนาบุญกุศลทุกประการค่ะ เรียนเชิญทุกท่านประนมมือน้อมรับพรจากพระคุณเจ้าค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ